สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้านี้นะคะ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บ้านค่ะ คุณครูจะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปร่วมกันย้ายต้นกล้านะคะ เพื่อจะเอาไปไว้ที่สวนค่ะ ค่ะ ต้นกล้าของคุณครูตอนนี้ก็ที่ยังอยู่ที่นี่นะคะ ที่ครูอนุบาลไว้น่ะประมาณ 300 กว่าต้นค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณครูก็จะให้เพื่อนๆช่วยคุณครูนะคะ ช่วยขนย้ายต้นกล้าไปไว้ที่สวนกับคุณครูค่ะ ตอนนี้ฤดูฝนย่างเข้ามาแล้ว คุณครูก็เลยจะต้อง ขยับขยายต้นกล้าเนี้ยจากที่คุณครูเพาะไว้ที่บ้านเนี่ยเอาไปไว้ที่สวนนะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการปลูกค่ะ ก็ตอนนี้ก็ วันดีฤกษ์ดีแล้วนะคะ คุณครูก็จะขนย้ายต้นกล้าไปไว้ที่สวนค่ะ ลูกไม่รู้นะคะ ลูกเพียงแต่พูดเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะย้ายต้นกล้า แต่คุณครูซนค่ะ อยากช่วยตอนนี้ว่างไม่ได้ทำอะไร คุณครูก็เลยจะให้เพื่อนๆมาช่วยคุณครู ช่วยขนย้ายต้นกล้าไปสวนกับคุณครูนะคะ เมื่อประมาณมิถุนากรกฎาปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ คุณครูก็ไปรับต้นกล้ามาจาก ที่ทางศูนย์เขาแจกนั่นแหละค่ะ ค่ะ ก็เอามา 600 กว่าต้น บางส่วนก็เอาไปปลูกไว้บ้างแล้วนะคะ เวลาคุณครูขนย้ายเนี่ยคุณครูจะไม่ รดนะคะ ไม่รดน้ำเอาไว้ เพราะว่าจะได้ไม่หนักนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูฝนเข้ามาแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะทำการปลูกต้นไม้ที่เรา อนุบาลเอาไว้ คุณครูก็เลยบริหารจัดการขนย้ายกล้าจากบ้านเอามาไว้ที่สวนค่ะ พร้อมที่จะปลูกในช่วงฤดูฝนนะคะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ ขนย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเรียงต้นกล้าให้เข้าที่เข้าทางเพื่อเราจะได้ให้น้ำเขาอย่าง สมบูรณ์เหมือนอยู่ที่บ้านค่ะ ตอนนี้นะคะก็จัดเรียงต้นกล้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมรดน้ำค่ะ เรียบร้อยสำเร็จไปด้วยดีนะคะขนย้ายต้นกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะค่ะดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะบ๊ายบาย